สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของท่านผู้ที่เกิดเดือนเมษายนนะครับ โดยพื้นฐานของคนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็จะเป็นคนที่จะมีพลังงานที่สูง จะเป็นคนที่มุ่งมั่น กล้าหาญ และจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อนนะครับ แต่ก็จะเป็นคนที่จริงจังจริงใจนะครับ คนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็มักจะเป็นผู้นำโดยธรรมชาตินะครับ จะเป็นคนที่ชอบท้าทายนะครับ ไม่ชอบอยู่นิ่ง และชอบทำสิ่งอะไรที่แปลกใหม่อยู่เสมอนะครับ คนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ในช่วงชีวิตดวงก็จะขึ้นแรงลงแรงนะครับ ถ้าหากคนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ สามารถควบคุมสติอารมณ์ตัวเองได้ดีนะครับ ไม่ใจร้อนมากจนเกินไปนะครับ ชีวิตก็จะได้รับประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วแล้วก็ยิ่งใหญ่นะครับ ดวงชะตาในวัยเด็กของคนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็จะเป็นเด็กที่จะมีพลังชีวิตที่สูง อาจจะเป็นเด็กที่ซนดื้อรั้นนะครับ แต่ก็จะเป็นเด็กที่ฉลาดไหวพริบหัวเร็วนะครับ เด็กที่เกิดในเดือนเมษายนนี้นะครับ มักจะมีผู้ใหญ่มาคอยเมตตาคอยช่วยเหลืออยู่เสมอนะครับ และจะเป็นเด็กที่มีความสามารถเกินวัยนะครับ ส่วนชีวิตในช่วงวัยรุ่นวัยกลางคนของคนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงชีวิตที่จะได้รับประสบความสำเร็จอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากว่าได้ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะรุ่งโรจน์นะครับ โดยเฉพาะนะครับธุรกิจที่ใช้เกี่ยวกับความกล้ากลยุทธ์ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์นะครับ ก็จะได้รับประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ และก็ในช่วงบั้นปลายชีวิตของคนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็จะมีคนเคารพนับถือเป็นผู้นำครอบครัวหรือว่าชุมชนที่ดีนะครับ และในช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับ ก็จะมีคุณภาพชีวิตที่มั่นคงนะครับ และก็จะมีเกียรตินะครับ และมาส่วนในดวงชะตาในด้านการงานของคนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ด้วยลักษณะนิสัยของคนที่เกิดเดือนนี้นะครับ ก็มักจะชอบเป็นผู้นำชอบควบคุมนะครับ และก็ชอบสร้างสิ่งใหม่ๆนะครับ คนที่เกิดเดือนนี้นะครับ จึงเหมาะกับงานในด้านธุรกิจส่วนตัว งานข้าราชการระดับบริหารวิศวกร หรือจะเป็นงานที่จะต้องแข่งขันกันนะครับ ถ้าหากว่าคนที่เกิดเดือนนี้ได้ทำงานที่ซ้ำซาก หรือว่างานประจำที่ไม่ท้าทายนะครับ ก็จะทำให้หมดไฟในการทำงานได้นะครับ ในช่วงอายุที่จะได้รับประสบความสำเร็จในด้านการงานนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงอายุสักประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม ปี และอายุ สี่สิบถึงสี่สิบแปด ปีนะครับ ก็จะได้รับประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ และในส่วนในด้านของความรักของคนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ คนเกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็จะเป็นคนที่รักเร็วตัดสินใจเร็วในเรื่องของความรักนะครับ จะเป็นคนที่ใช้หัวใจนำพาชีวิตมากกว่าการใช้สมองนำพาชีวิตนะครับ คนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ จะเป็นคนที่โรแมนติก แต่จะเป็นคนที่รักแรงหึงแรงนะครับ หากใจร้อนหรือว่าควบคุมสติอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหาในด้านของความรักขึ้นมาได้นะครับ คู่ที่เหมาะสมและเข้ากันได้ดีสำหรับคนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็จะต้องเป็นคนที่ใจเย็นเข้าใจง่าย และก็สามารถให้พื้นที่ส่วนตัวได้นะครับ และเมื่ออายุมากขึ้นนะครับ ความรักของคนที่เกิดเดือนนี้นะครับ ก็จะมั่นคงขึ้น โดยเฉพาะนะครับ หลังอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปแล้ว ความรักก็จะมั่นคงนะครับ และในส่วนในด้านการเงินของคนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ คนเกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็จะเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งเหมือนกันนะครับ คนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็จะมีดวงในทางด้านการเสี่ยงโชคอยู่พอสมควรนะครับ และมักจะได้โชคลาภเงินทองแบบไม่คาดฝันนะครับ แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการลงทุนแบบเร่งรีบนะครับ เพราะอาจจะขาดทุนที่เกิดจากความใจร้อนได้เหมือนกันนะครับ และในช่วงบั้นปลายชีวิตในด้านการเงินของคนเกิดเดือนนี้นะครับ ก็จะมีฐานะดีมั่นคงร่ำรวยเงินทองทีเดียวนะครับ ถ้าหากว่ามีการวางแผนทางการเงินที่ดีนะครับ ชีวิตทางการเงินก็จะดีมากนะครับ ส่วนเคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็ควรที่จะเสริมดวงทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลอุปกรณ์การช่วยชีวิต หรือว่าบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะครับ หรือว่าจะเป็นการทำบุญด้วยการปล่อยปลาไหลหรือว่าปลาดุกก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็จะช่วยให้ชีวิตราบรื่นไร้อุปสรรคและลดแรงปะทะในชีวิตลงได้นะครับ ส่วนสีที่ถูกโฉลกหรือว่าสีที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดเดือนนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแดง สีเขียว แล้วก็สีขาวนะครับ ก็จะช่วยส่งเสริมโชคลาภเงินทองให้กับคนที่เกิดเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนสีที่เป็นอัปมงคลหรือว่าสีที่ต้องห้ามนะครับ ก็คือสีเหลืองนะครับ ครับสำหรับนี่ก็คือการทำนายดวงชะตาของท่านผู้ที่เกิดเดือนเมษายนนี้นะครับ ยังไงนะครับผมก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ